สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเอก็เอาเลขอ่าส่วนตัว มาฝากเพื่อนๆนะคะ ความมั่นใจของเอนะคะก็เต็มร้อยนะคะท่านผู้ชม อ่าอันนี้เป็นเลขอ่าชอบส่วนตัวนะคะ เอเอามาลงให้เพื่อนๆดูเผื่อเลขถูกใจนะคะ อ่างวดนี้นะคะเอชอบหกห้าเก้า เก้าห้าแปด เจ็ดห้าเก้า อ่าบนล่างนะคะ อ่าให้เล่นอ่าสองตัวให้เล่นบนล่างนะคะมีห้าเก้า ห้าหก ห้าแปด กลับด้วยนะคะ ถ้าถูกใจก็จัดนะคะถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านเอเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ เลขมีเข้าไม่หลุดนะคะ อ่ากดติดตามให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องน้องเอพารวยขอบคุณค่ะ